นิทานอีสป หมากับเงา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ พงหญ้ารกข้างเมืองใหญ่ มีสุนัขจรจัดตัวหนึ่งกำลังนอนหมดแรง เพราะไม่มีอะไรตกถึงท้องมาหลายวัน มันจึงวางแผนเข้าไปขโมยอาหารเพื่อมาประทังชีวิต และโชคดีที่ได้ชิ้นเนื้อก้อนโตมาโดยที่ไม่มีโดยที่ไม่มีใครจับได้ ในระหว่างที่เจ้าสุนัขกำลังกลับไปยังที่พัก มันได้เดินผ่านสะพานข้ามลำธารเล็กๆแห่งหนึ่ง แล้วเหลือบไปเห็นเงาสะท้อนของตนเองในน้ำ ก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นสุนัขอีกตัวที่ออกหาอาหารเหมือนมัน แต่สุนัขตัวนั้นกลับมีชิ้นเนื้อที่ใหญ่โตและดูน่ากินกว่าของตัวเอง เจ้าสุนัขคิดในใจ ทำไมเจ้าหมาตัวนั้นถึงได้มีชิ้นเนื้อใหญ่กว่าของข้านักนะ เจ้าสุนัขอยากได้ชิ้นเนื้อที่ใหญ่กว่าของตน เมื่อคิดได้ดังนั้น มันก็อ้าปากเห่าเงาของตัวเองอย่างดุดัน และนั่นก็ทำให้เนื้อที่มันคาบอยู่ในปากร่วงตกลงไปในลำธารแล้วจมหายไป เจ้าสุนัขตกใจเสียงดังก่อนจะรีบวิ่งตามเนื้อที่หายไป ระหว่างนั้นเมื่อเจ้าสุนัขได้มองไปยังลำธารอีกครั้ง มันก็ได้ค้นพบว่า สุนัขอีกตัวที่เห็นก่อนหน้านี้ก็คือเงาของมันเอง สุดท้ายเจ้าสุนัขก็ได้แต่เดินกลับไปยังที่พักด้วยความสิ้นหวัง และหิวโซเช่นเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมากลาภหายนะคะ สวัสดีค่ะ